Welcome to Anfield.
สวัสดี ครับผมผมเปิ้ล
Please welcome to the pitch Crystal Palace and Liverpool.
นาเวงนะครับผม ทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับเกม FIFA 19 นะครับผมวันนี้จะพาทุก ท่านนะครับมา
Liverpool line up today.
จำลองการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม
Number 6, Dejan Lovren. Number 4,
ประจำฤดูกาล 2018 ถึง
Virgil van Dijk.
2019 นะครับผมเป็นการรับชมก่อนแข่งจริงนะครับผม
Number 26, Andrew Robertson.
ซึ่งเป็นการพบกันระหว่าง
Number 3,
หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับผม
Fabinho. Number 5,
เปิดสนามแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมคริสตัลพาเลซนะครับผมซึ่งคู่นี้ครับแข่งจริงก็คืนวันเสาร์
Georginio Wijnaldum. Number 23, Xherdan Shaqiri. Number 10,
ที่ 19 มกราคมนะครับผมพ.ศ.
Sadio Mane. Number 9,
2562 นะครับผม เวลา 4 ทุ่มตรงนะครับเพื่อนๆก็
Roberto Firmino.
สามารถรับชมไปตามช่องทางต่างๆนะครับผมก็เช่นเดิมครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นความบันเทิงเท่านั้นนะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับ
And number 11, Mohamed Salah.
และนี่ก็คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงครับผมทางฝั่งหงส์แดงลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะผม คลิปวิดีโอนี้ครับเป็นการให้ AI แข่งกันเองครับแล้วก็มีผมเป้ยนาเวงเป็นผู้บรรยายไทยให้ท่านได้รับชมกันเช่นเดิมครับผม ทั้งสองทีมครับก็ทำการสัมผัสมือก่อนลงสนามครับซึ่งคนนี้ครับแน่นอนครับว่าก่อนลงสนามนี่ลิเวอร์พูลนี่ค่อนข้างเป็นต่ออยู่เยอะนะครับผม แล้วก็ฟอร์มก็ดีกว่าครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยครับผมนี่ก็คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงทางฝั่ง คริสตัล พาเลซนะผม โดยมีวินเฟรดซาฮาครับตอนนี้ถือว่าฟอร์มวันนี้คือทาง จี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวครับผมสำหรับวินเฟรดซาฮา รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ด้านล่างวิดีโอนะครับผม ก่อนรับชมคนนี้ครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เวลามีคลิปลงครับเพื่อนๆจะได้ดูก่อนเพื่อนเลยนะครับผม มาชมคู่นี้กันก่อนครับส่วนคู่จริงจะเป็นยังไงก็ต้องรับชมกันต่อไปนะครับผม ตอนนี้ครับผู้ตัดสินครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันครับระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัล พาเลซครับผม วันนี้ครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับมาในชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงสีแดง ถุงเท้าก็สีแดงครับผมโอ้โหสมกับเป็นชื่อหงส์แดงจริงนะครับผมบุกจากซ้ายไปขวา วันนี้ครับคริสตัล พาเลซครับประสาทเรือนแก้ว ชุดมาชุดทีมเยือนครับชุดเสื้อสีขาวครับกางเกงขาวด้วยนะครับผมบุกจากขวาไปซ้าย เอาซาฮาหลายจังหวะนี้ชาวเส้นยังไงพาบอลหนีมา โดนประกบอยู่เปิดมาแฉลบผู้เล่นของลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลตัดบอลได้มาดูจังหวะสวนจังหวะนี้ ซาร่าครับ ทางขวามีเติมมาที่ชาคิลี่ครับดึงจังหวะช้าให้มาที่อาโน คืนที่ชาคิลี่ไม่ทันวันนี้ติดทางฟามันโฮครับ แบ็กซ้ายชาวเนเธอร์แลนด์ เอาจังหวะนี้เฟอร์มิโนตัดบอลได้ครับไหลมาที่ซาดิโอมาเน่เขากรอบเขตโทษอย่างนี้ตบเข้ากลางมายิงด้วยซ้ายลูกนี้ น่าจะยิงด้วยขวาเมื่อสักครู่ครับแม่ เริ่มเกมมาช่วงต้นเกมนี้ลิเวอร์พูลทักทายก่อนเลยโอ้โหตรงนี้แปรได้ขวาครับสำหรับทาง เบอร์ 9 นี่ใครหนอ ครับลูกเตะมุมของทางลิเวอร์พูลครั้งแรกครับในเกมวันนี้ ชาคิลี่ครับเล่นสั้นหรือเปล่าไม่สั้นเปิดมากลางประตูตรงนี้คูยาเต้มองไม่ได้ครับแถว2ไปทางลิเวอร์พูล รับเล่นไหลที่ชาคิลี่เข้ากลางที่เฟอร์มิโนยังไงมองหาเพื่อนอยู่ วันทูไหมยิงลูกนี้อาโนครับเติมเกมขึ้นมาในวันนี้โอ้โห ยิงด้วยขวาครับนกตายไป2ตัวครับวันนี้โอ้โห นี่ครับยิงถือว่า ทำได้ดีครับลิเวอร์พูลครับแต่ยังยิงไม่ดีพอนะผม ก็ต้องดูกันยาวๆครับคู่นี้ ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูครับของทางฝั่งคริสตัล พาเลซ เล่นสั้นหรือเปล่าครับ โอ้โหดึงเกมเหมือนกันครับสำหรับคริสตัล พาเลซวันนี้แหม ผมว่านี่ครับคริสตัล พาเลซนี่ถ้ากลับบ้านโดยมี1แต้มกลับบ้านนี่ผมถือว่า ประสบความสำเร็จครับสำหรับคริสตัล พาเลซมานี่เอาจังหวะนี้ยังไงยิงที่ขวาโอ้โหชาคิลี่ยิงแป๊กกันตรงนี้แม่ เฮนเนสซี่ครับ คว้าบอลไว้ได้ครับตรงนี้ บอลรุ่มครับโมงที่โอ้โหตอนนี้15 นาทีแรกนี่เป็นทางลิเวอร์พูลบุกฝ่ายเดียวครับซาร่าเบิร์นมาครับไหลเข้ากลางมาไว้ตรงลูกนี้ ยังไม่ได้ครับลิเวอร์พูล ฟาบินโญ่ครับโมงมาที่เฟอร์มิโนไวดุมเบิร์นคืนเฟอร์มิโนออกมาชาคิลี่เบิร์นเข้าลูกนี้ เอาครับจังหวะสวนครับของทางคริสตัล พาเลซครับคูยาเต้ ครับเบิร์นคืนมาที่คูยาเต้ครั้งหนึ่งออกมาขวาที่แมกกาเทอร์ชาวเส้นครับซาฮาโดนรอบเลนครับปั๊มบอลไม่ได้ ลิเวอร์พูลครับกลับมาครองบอลอีกครั้งครับตอนนี้ วางทางซ้ายครับ โดนแมกกาเทอร์ครับมงไว้ได้แมกกาเทอร์มาที่ลีโจเจวิตครับอ่านยากเหลือเกิน ชาวเส้นเจ้าหลายจังหวะนี้ครับติดผู้เล่นลิเวอร์พูล อีซันเบเกอร์ครับนึกว่าจะโชว์หนึ่งครับตรงนี้ฟาบินโยไหลที่ไวนาดุมออกมาเอาไวดุมภาพจังหวะนี้ครับ ซาฮาไหลมาที่มิลิโจเจวิส <laughs> อ่านยังไงบอกด้วยเอาจังหวะนี้ยังไงครับบอล ยังดีครับที่มี ที่ไวนาดุมยังอยู่ครับตรงนี้แม่เกือบเสียท่าครับลิเวอร์พูล ครับ คริสตัล พาเลซครับก็เริ่ม บุกบ้างตอนนี้ เอาครับมาครับซาฮายอดมาจังหวะนี้ครับฟันไดมงไว้ได้ครับ ชาคิลี่ย้อนที่อาโน ครับไหลที่ชาคิลี่ครั้งหนึ่งชาคิลี่เข้ากลางที่ไวนาดุมออกบอลที่ฟาบินโย เฟอร์มิโนครับซาร่าทางขวามีครับให้ที่ชาคิลี่ ซาร่าได้บอลครับไหลมาที่ชาคิลี่ครั้งหนึ่งหลุดทางด้านขวา ชาคิลี่กระชากยาวนึงเข้าทางฟามันโฮครับผม เตะสาดยาวมาแล้วครับรอบเลนมงไม่ได้ครับเฟอร์มิโนให้มาที่มาเน่ไหลที่ซาร่ายังไงยิงด้วยซ้ายนี้เอาโอ้โหเรียบ ชนเสาครับนี้โอ้โห แม่ถ้าเป็นเสาในนี่ไม่เหลือครับลูกนี้นี่ครับยิงด้วยซ้ายโอ้โห เกือบไปครับลิเวอร์พูลโอ้โหช่วง30นาทีแรกนี่ถือว่ามันเลยครับคู่นี้ เพื่อนๆอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ครับดูให้จบนะครับผม ใครมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ครับซาร่าครับได้บอลมาที่มาเน่ครับมาเน่คืนซาร่าซาร่าจะแหวก2แหวก3ยังไงไหลมาที่ฟาบิโยยิงซ้ายแม็ก โอ้โหเฮเนซี่ครับปัดออกหลังวันนี้โอ้โหมาเป็นระลอกแล้วตอนนี้ครับลิเวอร์พูล ตอนนี้ลิเวอร์พูลเครื่องติดแล้วตอนนี้ครับซัดด้วยซ้าย ฟาบินโยใจแกนี่ยิงยัดที่เสาแรกเลยนะครับโอ้โห ลูกเตะมุมครับเปิดโดยซาร่า ซาร่าเล่นสั้นหรือเปล่าจังหวะนี้ครับมีชาคลีขอบอลครับเปิดมากลางประตู ซาโก้ครับเคลียร์ไว้ได้ วาดุมครับเก็บบอลแถว2มาชาคิลี่ยิงด้วยขวานี่นี่เหิน ออกหลังอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห ชาคิลี่ครับถึงกับผิดหวังกับตัวเองครับลูกนี้นี่ครับซัดด้วยขวา โอ้โหช่วงที่ผ่านมานี่ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงไปแล้วถึง7ครั้งครับ ส่วนทางทีมเยือนมีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผม สกอร์ยังเสมอกันอยู่0-0ครับตอนนี้ผ่านมาก็เข้าสู่ช่วงท้ายเกมในครึ่งแรกนะครับตอนนี้ เฟอร์มิโน่ครับ ชาคิลี่เฟอร์มิโน่ออกมาที่ไวนาดุมไวดุมให้มาที่ฟาบินโย ฟาบินโยครับมาที่เฟอร์มิโน่จัดจังหวะนี้เป็นช่องครับจังหวะนี้ชาคิลี่ครับตรงนี้โอ้โห ช้าครับโดนฟาบินโฮตัดบอลได้ครับ ยังทันไหมชาคิลี่ไม่ทันตรงนี้ โอ้ต้องยอมรับว่าเกมนี้แบ็กซ้ายของทางคริสตัล พาเลซนี่ถือว่า เอาชาคิลี่อยู่หมัดเลยนะครับวันนี้เอาครับเมเยอร์ครับพาบอลขึ้นมา มองหาเพื่อนอยู่ไหลต่อมาครับจังหวะนี้ ซาฮาดวล1-1ครับเปิดเข้ามา ยังดีที่มีฟันได้ยังไงผู้ตัดสินยังไงครับตรงนี้ น่าจะเป็นลูกได้ฟาวของทางคริสตัล พาเลซนะครับผู้ตัดสินน่าจะเป่าย้อนหลังจังหวะที่ ซาฮานี่ เปิดเข้าไปครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ เอาครับคริสตัล พาเลซมาได้ลูก set piece ในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องมีสมาธินะครับ เปิดเข้ามาครับเสาแรกยังได้ครับลิเวอร์พูลเฟอร์มิโน ฟาบินโยครับพาบอลขึ้นมา ให้บอลที่ซาร่าเอาครับซาร่ามีพื้นที่ตรงนี้ซาร่า โดนสไลด์นิดเดียวทอมคินครับถือว่าทำดีครับจังหวะนี้ ซาร่าทุ่มเร็วครับให้มาที่ชาคิลี่ ไวนาดุมครับ
Has indicated
ไวนา ดุมพาบอลขึ้นมาเอง
there will be a minimum of 3 minutes of added time.
โยกซ้ายโยกขวาไหลที่ ซาร่าเข้าซ้ายยังยิงมาลูกนี้มาเนี่ยยิงตามน้ำลูกนี้ หลุดออกนอกกรอบอีกแล้วผมโอ้โหวันนี้ ครับช้า ติดทาง ผู้เล่นคริสตัล พาเลซออกด้วยครับน่าเป็นลูกเตะมุมนะท่านผู้ชม ลูกเตะมุมช่วงท้ายเกมครับ ซาร่าเปิดกลางประตูโมงนี้ยังไงครับ ซาร่าเก็บได้ครั้งหนึ่งหนุนไปอีกครั้งหนึ่งโมงเรียบร้อยครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ1-0ครับจากการโมงของ ฟาบินโญ่ครับในช่วง ท้ายเกมในครึ่งแรกครับโอ้โห เอาจนได้ครับลิเวอร์พูล ขึ้นคนเดียวเน้นๆครับตรงนี้เรียบร้อยครับ1-0
Goal for Liverpool, number 3, Fabinho.
เอาละครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกเลยนะครับผม ก็เป็นทางลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับขึ้นนำ1-0ครับจากการโหม่งของฟาบินโญ่ครับในช่วงท้ายเกมในครึ่งแรกนะครับผม เอาละครับพักกัน15นาทีนะครับผมพักกันสักครู่นะครับเพื่อนๆอยู่ไหนครับผมแล้วกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมแล้วตอนนี้ ทีมเยือนนี่งานหนักครับตอนนี้โดนหงแดงนำด้วยครับแล้วก็ รูปเกมนี้ยังสู้ไม่ได้ในครึ่งแรกครับ โอ้โหเริ่มเกมมาลิเวอร์พูลนี่ pressing ใส่แต่แดนของคริสตัลพาเลซครับจังหวะนี้ ซาโก้ครับเคลียร์ทิ้งมา เป็นทางลิเวอร์พูลครับมงไม่ได้เอาครับชาคลี่ครับแต่วันนั้นขวามาที่เฟอร์มิโน ครับอาโนเติมมาจังหวะนี้ให้ชาคลี่ติดทางซาโก้ครับ ซาฮาเบิ้ลมาทางซ้ายจังหวะนี้เมเยอร์ครับมีพื้นที่เมเยอร์ยังไงไหลต่อที่ซาฮายังมีฟันไดรออยู่แล้วครับ เกต้าเอาครับเกต้านี่ลงหน้าลงมาแทนทางไวนาดุมนะครับผมในครึ่งล่างในครึ่งหลังครับ ฟาบินโยอีกแล้วจังหวะนี้ยังไงให้ที่เกต้าเฟอร์มิโนเฟอร์มิโนยังได้อยู่ ยังไงเฟอร์มิโน เปิดไหมมันไม่เปิดคืนที่อโนคอสไหมยังไม่คอส อะไรจะขนาดนั้นครับลิเวอร์พูล ลูกสวนของพาเลครับซาฮา ให้ที่ทาวเส้นไม่ผ่านฟันไดครับ เอาครับจังหวะนี้แต่ว่าสวนลิเวอร์พูลครับ เฟอร์มิโน ล็อกเข้าขวายิงด้วยขวา ลูกนี้บอลพุ่งออกหลังครับโอ้
Substitution for Crystal Palace coming off the pitch,
เอาละครับมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับทาวเส้นโดนถอดออกครับ
number 10, Andros Townsend. Coming onto the pitch,
แล้วก็ส่งทางอายิวลงมานะครับผม
number 14, Jordan Ayew.
วันนี้ทาวเส้นนี้แทบไม่มีบทบาทในเกมของทางคริสตัล พาเลซเลยนะครับท่านผู้ชม เพื่อนๆคิดว่าสกอร์คู่แข่งขันจริงจะจบเช่นไรก็ทายกันเข้ามาได้ครับผม ในคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนะครับผม พูดคุยกันได้ครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผมลิงก์ด้านล่างนะครับ ทอมคินลิเวอร์พูลโอ้โหบีบอย่างนี้ เอาครับมานี่ครับหลุดทางด้านซ้ายเข้ากรอบเขตโทษถึงเส้นหลังเปิดขึ้นมาครับโมงไหมไม่มีใครครับ เอาครับคริสตัล พาเลซมาจังหวะนี้ซาฮา ย้อนมาที่เมเยอร์คืนซาฮาครับซาฮากระชากมาจังหวะนี้ ยังโอ้โหวันนี้ ฟันได้นี่เอาซาฮานี่อยู่หมัดเลยนะครับท่านผู้ชม ซาร่าครับเบิร์นมาที่ฝั่งโอ้จังหวะนี้ลูกนี้แรงไปหน่อยครับ ชาคิรี่ยังไม่พร้อมวิ่งครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ก็ผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันแล้วตอนนี้ครับก็ยังเป็นลิเวอร์พูลครับขึ้นนำ1-0 เกต้าครับมาที่มานี่มาเดดึงสวยจังหวะนี้ให้ที่ฟาบินโยไหลต่อไหมซาร่าจะไหลต่อไหมติดคูยาเต้ครับแย่งบอลมาได้ เอาครับฮิเนซี่พาครับซาร่ายิงตรงนี้ลงโทษไหมนิดเดียวครับผมโอ้โห
Substitution for Crystal Palace coming off the pitch,
เอาครับมีการเปลี่ยนแปลงตัว เล่นอีกครั้งหนึ่งครับ
number 8, Cheikhou Kouyaté.
ต้องดูครับ ว่า เป็นใครครับฝั่งไหนจะเปลี่ยนตัวครับ
Coming onto the pitch, number 42, Jason Puncheon.
อ๋อทางคิตามาเลยครับถอดคูยาเต้ออกครับ ส่งใครลงมาต้องดูสักครู่ดูรายชื่อก่อนนะครับผม อ้าวไม่บอกอีกนะฮะมาแล้วครับคูยาเต้โดนถอดออกครับ ส่งพันเชียนลงมาครับพันเชียน เมเยอร์เจ้านี้สับไหมไม่สับครับช้าเกินไปครับโดโนตัดบอลได้เอาครับลูกสวนของลิเวอร์พูล มานี่ชะลอเกมครับ จ่ายที่กว้างที่ทางขวาอโนมาที่เฟอร์มิโน จังหวะนี้พลาดครับโดนตัดบอลได้เอาครับ เอาซาฮายังไงซ้ายตรงนี้ตรงนี้ ยังไม่ผ่านมือเอซงเบเกอร์นะครับผมเอซอนเบเกอร์ครับบางคนอ่านอิลิซงครับ แล้วแต่จะเรียกครับผม ตอนนี้บอลทางด้านขวาชาคิลี่ครับอโนเติมเกมขึ้นมาให้ที่อโน ย้อนมาที่ชาคิลี่ไหลจังหวะนี้ครับเฟอร์มิโนถึงบอลก่อนยังไม่ถึงครับตรงนี้ หลิวเอาครับซาร่าเก็บบอลได้จังหวะนี้ซาร่ายังไงเพื่อนเติมให้มาที่มานี่ยิงด้วยซ้ายยังไม่ผ่านมือเฮเนซี่ครับผม เฮเนซี่สาดยาวขึ้นมาเอาครับโรเบร์ตสันให้มาที่มานี่คืนที่โรเบร์ตสันครับเติมเกมมาด้านกราบซ้ายโรเบร์ตสันมองเข้าในเปิดเข้ามาครับติดทาง บิซาก้าหรือเปล่าคนนี้เอ้ายังไงครับสมหล่นหรือเปล่าเรียบโอ้โหนึกว่าจะหายแล้ว
Substitution for Liverpool
โอ้โห
coming off the pitch,
ซาร่าได้สมหล่นตรงนี้ครับ
number 11, Mohamed Salah,
นี่แกนี่กะยิง
to be replaced by
เอาตายเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห
number 27, Divock Origi.
เอาครับ ซาร่าโดนถอดหรือเปล่าผมก็ส่งทางโอริกีลงมานะครับ ยิงแบบเอาสะใจนะครับตรงนี้เขาเรียกว่ายิงเอากล้ามหรือเปล่าประมาณนี้ครับผม ก็แซวเล่นๆนะผม มานี่ครับ เฟอร์มิโน ให้มาที่แอนดรูโรเบร์ตสันมานี่ไหลที่เฟอร์มิโนแอนดรูเติมขึ้นมาเฟอร์มิโนถือว่าจังหวะถ่ายบอลของลิเวอร์พูลนี่ถือว่าทำได้สวยนะครับมานี่เข้ากลางมาคอสมาครับติดเล่นคริสตัล พาเลซ เอาครับพันเชียนครับได้บอลพันเชียนมาทางขวาฟันโรเบร์ตสันครับดักไปได้ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันนะท่านผู้ชมตอนนี้ครับ เหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณ5นาทีในเกมนะตอนนี้ อายิวครับ อายิวยังไม่ผ่านฟันได้อ้าวลูกออกครับตรงนี้
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 9,
เฟอร์มิโนครับโดนถอดออกครับผมในช่วงท้ายเกมแล้ว
Roberto Firmino,
ก็ส่งทาง
to be replaced by
ดานิเอลสตริตลงมาครับ
number 15, Daniel Sturridge.
เตยโศกของเราครับผม โรเบร์ตสันครับทุ่มไกลมาที่เกต้าครับฟันไดมาเอาเกต้าพลาดจังหวะนี้ยัง
Anfield, please give a round of applause for today's
ไง ตัวลงโทษไหม อายิวดึงจังหวะรอเพื่อนไหลมาซาฮายืดซ้ายนี่เบาไปหน่อยครับผม
man of the match, number 3, Fabinho.
แฟนเดอะคอปนี่ตกใจครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้สำหรับจังหวะของเกต้า ฟาบินโยครับมงเช็ดมาที่เกต้ามงต่อมาที่โอริกิ เกต้าโอริ กิ
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes
มาที่ฟาบินโย มาที่ ดานิเอลสตริต ทางซ้าย มีมานี่ครับยังไม่ให้
added time.
สเตอริตออกมาที่โรเบอร์สันมองเข้าในเปิดมาครับตรงนี้ติดทางทอมเคนครับบอลฉลับเข้ามือเฮนเนสซี่ ผู้สินครับทดเวลาบาดเจ็บครับตอนนี้ น่าจะไม่ทันครับสำหรับเรียบร้อยครับผมผู้สินปอนวิดเวลาการแข่งขันนะครับ ก็เป็นในเกมนี้ครับการจะลองแมตช์นี้ขึ้นมาครับก็เป็นทางลิเวอร์พูลครับ ชนะ1-0คว้า3แต้มไม่ได้ครับส่วนของจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับผม ส่วนวันนี้ผมเปิ้ลเองขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ